สวัสดีค่ะทุกๆคนไปเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
ออกไปย่างออกกำลังกายพี่น้อง
นี่คือหญ้าเอ็นยืดใช่ไหมคะ นี่คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ แต่มันออกแบบแปลกๆ แต่เบื้องไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ มาเดินออกกำลังกายรอบๆหมู่บ้านค่ะ ออกจากบ้านบ้าง แต่ก็เดินรอบๆบ้านนะคะ อากาศดีๆวันนี้ แต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ
สังเกตได้นะคะบนท้องถนนไม่ค่อยมีรถรางมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าบางคนก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ เส้นทางบึงยังยาวไกลมาก ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องWUING BK Channel. Thank you everyone support my channel WUING BK Channel. Thank you for watching. Bye bye.
Making up for everything.